นะครับ
ครับผม
ที่เคยคุยกับลูกค้าไว้เนาะที่มีคำถามในไลฟ์ว่า อยากจะขอให้รีวิวตัว X-LOCK ให้ดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นตัว เริ่มต้นนะครับเบสิกสำหรับ X-LOCK ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ มาแล้วใช่ไหมฮะน้องหนิง
ยังค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับ
นี่เลยนะคะ มาแล้วนะคะสวัสดีลูกค้าบ้านแดงด้วยนะคะบ้านทีทีด้วย เริ่มกันเลยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะวันนี้อยู่กับหน้าร้านนนท์เนาะก็ตัวด้านหน้าของลูกค้านะคะก็เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายนะคะระบบแบบ X-LOCK นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นขนาด5นิ้ว
กับเป็นตัว
เนาะ ก็เป็นรุ่น GWX นะคะ 180-LI
ใช่นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับ X-LOCK นะครับตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าบอสนะคะเป็นเจ้าแรกนะคะที่
กับเป็นตัว
พัฒนาเกี่ยวกับนวัตกรรม X-LOCK เนาะก็คือใช้งานง่ายนะคะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนใบเจียได้แบบโอ้โหคลิกเดียวได้เลย
ใช่นะครับ
นี่เลยนะคะ ก็
ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์18 โวลต์นะครับ 5 นิ้วนะครับ125
ค่ะ
5 นิ้วนะครับมิลลิเมตรเนาะ
ครับ
ขนาด 5 นิ้วครับนะครับสำหรับน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมนะครับ รอบ
1,000 รอบ
11,000 รอบต่อนาทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่700 วัตต์นั่นเอง
นะครับถ้าเทียบโดยประมาณนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะคะลูกค้า5นิ้วเนาะ
ครับนะครับถ้าแรกเริ่มเนี่ยถ้าเราแกะกล่องออกมานะครับส่วนนี้เขาจะแยกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกาดนะครับตัวมือจับนะครับอันนี้ก็ขันประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
ตัวนี้นะคะก็เป็น brushless นั่นเองนะคะ BL Motor เนาะนี่แล้วก็ตัวเนี้ยยังให้เกี่ยวกับระบบป้องกันการทำงานแบบอัตโนมัติมาด้วยนะคะลูกค้าก็สมมติว่าลูกค้าใช้งานอยู่
ใช่นะครับ ใช่ แบตหมด
เนาะแล้วเกิดแบตหมดนะคะ
ครับ
แบตหมดคาเครื่องเลยขณะเรากำลังใช้งานอยู่เนาะแล้วเราเปลี่ยนแบตลูกใหม่เข้ามานะคะน้องก็จะ
ใช่ ไม่ทำงาน
หยุดใช่ค่ะก็คือจะไม่ทำงานหยุดใช่นะคะก็คือจะไม่ทำงาน
ไม่ทำงานต้องมาปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่ใช่
นั่นเองนะคะ
ต้องมาปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่นะครับ
ใช่ค่ะปิด
เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะ
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีที่ว่า สวิตช์นะครับ
ใช่ค่ะ
สมมติว่าเราทำงานไปเนาะ ผมจะทำไงดีต้องถอดแบตเนาะ โอเค เปิดปุ๊บ หรือว่าแบตหลวม
อันนี้เครื่องหยุดอัตโนมัตินะคะ
ใช่นะครับแล้วพอใส่แบตเข้าไปเนี่ยฮะ
ไม่ทำงานเนาะ
สวิตช์จะยังไม่ทำงานนะครับแต่อยู่
ใช่ ค้างเปิด
ในโหมดเปิด
ใช่ค่ะอยู่ในโหมดเปิดไว้อยู่
เราต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับเขาถึงจะทำงาน
ครับผม
นี่ นะฮะ นี่
อืม
ใช่นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ระยะเวลาหยุดสักพักหนึ่งนะครับถ้าเราปิดสวิตช์แล้วเนี่ยประมาณ5วิเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราเปิดทำงานนะปิดปุ๊บ
นี่นะคะคือ อืม อือหือ
นี่ครับ เนาะ ก็จะไม่ได้หยุดทันทีนะครับ
ครับผม แล้วก็การออกแบบนะคะลูกค้าก็คือนี่เลยค่ะจับได้ เหมาะสมกับลักษณะมือของเรา
ใช่นะครับ
นะคะ
ผมว่าเขาคำนวณ
ค่ะ
เรื่อง balance มานะครับอันนี้ใส่แบตแล้วแบบว่าพอดีเลยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะครับไม่ได้หนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
มีความ balance กันนะคะลูกค้า
ใช่
แล้วก็จับเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่ามันโอเคสะดวกใช้งานง่ายแล้วกันจะพูดยังไงดี
ใช่นะครับ
นะคะ
ถูกต้องนะครับแบบว่าจับแล้ว
อืม
ไม่ได้แบบทำให้เราเมื่อยง่ายๆนั่นแหละ
ใช
นะครับ
่
นี่นะครับคลองแบบนี้ก็ได้เนาะ
อืม
นี่แต่ถ้าเกิดเราไม่จับตรงนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรายังไม่ได้ใส่แบตนะครับด้านหน้าก็จะหนักอยู่นะครับ
ก็ ค่ะใช
แต่พอ่ใส่แบตเข้าไปก็จะ
ก็ balance เลย
balance
ตัวนี้เนาะเปลี่ยนได้สองฝั่งใช่ไหมคะพี่แมน
นี่ เนาะ ใช่นะครับ brushless motor นะครับแล้วก็ยังให้ระบบป้องกันการคายประจุเกินแล้วก็
นี่เลย brushless มอเตอร์ อืม
ระบบ save มอเตอร์นะครับในกรณีที่ ทำงานหนักๆแล้วมอเตอร์ร้อนนะครับตัวนี้ก็จะช่วย
ครับ
save ไม่ให้มอเตอร์ไหม้ง่ายๆนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่สามารถใช้งานแบบมืออาชีพได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ แล้วก็ข้อดีของ X-Lock เลยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
one click นะครับ
ใช่ค่ะ นี่
แค่ กดครั้งเดียวนะครับอันนี้เขาล็อกอยู่นะครับ
ค่ะ
เราเปิดก่อนเนาะ ปึ๊บ นี่นะครับคลิกเดียวนะครับปึ๊กดึงขึ้นมาแค่นี้นะครับ
อ่า อืม
เราก็ใส่ลงไปนะครับใส่ให้ตรงนะครับ
นี่
แล้วก็กด ปึ๊บแค่นี้เองนะครับล็อกแหละ
นี่
นะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับไปค้นหาประแจสำหรับถอดใบให้ยุ่งยากนะครับเหมือนตัวเมื่อก่อนเบสิกนะครับแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บ้านๆทั่วไปเนี่ยนะครับต้องไปหาประแจที่มีรู2รูเนาะแล้วก็มาหมุนหมุนออกเนี่ยนะครับแล้วกว่าจะขันออกขันเข้านะครับ
ใช่ อืม ครับ ลดปัญหารอยขีดข่วนด้วยเวลาเราเปลี่ยนใบเจีย
ใช่
นะคะก็คือเข้ายึดไปเลยเนาะ
นะครับ นี่ครับถ้าจะถอดก็ง่ายมากๆนะครับดึงปึ๊ก
ออกเลย
นี่ครับ
อ่ะ
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนใบได้ทันทีเนาะ
นี่เลย นะคะ นี่แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะคะก็อันเนี้ยอย่างคนละรุ่นเนี่ยก็คือแค่เป็น X-LOCK ก็ใช้ด้วยกันได้
ใช่นะครับ
นะคะ นี่
นี่เลยนะครับถ้าเป็นใบธรรมดาเนาะเป็นรูกลมๆเนี่ยก็จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับต้องใช้ใบ X-Lock เท่านั้นนะครับ
นะคะ ค่ะ ไม่ได้นะคะ ใช่ แบบนี้เลย
นี่นะครับไม่ว่าจะขัดนะครับจะตัดจะเจียนะครับ
ครับผม
ก็เลือกเป็นใบ X-Lock แล้วก็มาสวมใส่ได้นะครับง่ายดายเพียงคลิกเดียวนะครับลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การ์ดตรงนี้นะครับนี่เขามีล็อกมาให้เยอะมากๆนะครับ
ใช่
ตัวนี้สามารถหมุนนะครับหมุนได้ว่าเราจะให้การ์ดไปกันฝั่งไหนนะครับนี่นะครับกดปุ่มนี้นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มล็อกการ์ดนะครับเนี่ยเขาล็อกไว้เนาะ แล้วก็หมุนมานะครับ ค่อยๆไปทีละคลิกก็ได้นะครับนี่นะครับ หมุนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะถอดนะครับนี่จะถอดหรือจะใส่นะครับดูตรงนี้นะครับปลายสามเหลี่ยมเนาะกับปลายสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะเอามาให้ตรงกันนะครับอันนี้เราจะสามารถถอดออกได้
อ่า อ่า
เนาะ
แค่นี้เลย
ง่ายมากๆนะครับถ้าเกิด
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่ง
เราไม่ใส่เนาะเราไม่อยากใส่เราถอดกาดออก แล้วก็ ให้ตรงนี้มาอยู่ตรงกันนะครับนี่
สามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะคะ
ปลายสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับกดลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็บิดได้เลยกดปุ๊บนี่นะครับแค่นี้ล็อกแล้วนะครับ
ก็ล็อกแล้ว อ่ะ
เราก็สามารถหมุนเลือกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเอากันให้เขาไปกันฝั่งไหนเนาะ นี่นะครับเขาล็อกไม่หลุดนะครับ
อืม
จนกว่าเขาจะมาตรงกันแบบนี้นะครับเขาจะหลุดง่ายมากนะครับหลุดเองตามอัตโนมัติได้เลย
ค่ะ อ่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ
นี่ครับนะครับ ใช่
อืม
ประมาณนี้นะครับง่ายไหมฮะ
ง่ายครับ
ง่ายมากนะครับแต่ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากได้แบบระบบ safety เยอะกว่านี้นะครับ soft start เนาะ มีระบบ ที่มันมีเบรกด้วยนะครับแล้วก็มี kickback เข้ามาอีกนะครับป้องกันการแบบว่าดีดกลับนะครับ kickback เนาะ ป้องกันข้อมือ save ข้อมือนะครับ save ตัวเองนะครับในขณะที่ทำงานเนาะถ้าเครื่องสะบัดอะไรเงี้ยนะครับให้เขาตัดทันทีนะครับก็ต้องขยับขึ้นไปนะครับไปเล่นตัว
ค่ะ
GWX 180
อืม
10C ขึ้นไปนะครับ หรือจะเป็น 10SC ก็ได้นะครับ 10P ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
คือตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับเริ่มต้นเนาะระบบเขาก็จะไม่ได้ใส่มาจัดเต็มเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาเนาะเดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัวเปล่าเนี่ยอยู่ที่5แบงค์เทามีทอน ตัวนี้เป็นราคาตัวเปล่านะคะตัวเริ่มต้นเนาะอย่างที่พี่แพนแจ้งไปเมื่อกี้นะคะก็อยู่แค่5แบงค์เทามีทอนเอง
ใช่นะครับตัวนี้ไม่ได้รวมแบตนะครับลูกค้าราคานี้เป็นราคาตัวเปล่านะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ได้ X-Lock มาใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักเกินไปเนาะ
ไม่ได้หนักนะครับ
ค่ะ
กิโลครึ่ง
<laughs>
นี่นะครับสวิตช์เป็นสวิตช์ข้างนะครับลูกค้าเนาะ
นี่
เป็นแบบผลักเนาะ
ข้อดีของเขาก็คือคลิกเดียวจบเลยใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่
X-Lock เนาะ ก็รอบนะคะเมื่อกี้เนาะ 11,000 รอบต่อนาทีนะคะ
ครับ
700 วัตต์ นี่เลยนะคะ
ใช่นะครับสวิตช์
รุ่น
ต่อเลยครับ
นะคะ GWX นะคะ 180-LI นี่เผื่อลูกค้าจะไปสั่งซื้อกัน
ครับนะครับ brushless motor นะครับสวิตช์ข้างก็ใช้งานง่ายนะครับ
brushless motor ค่ะ ครับ
จับผลักตรงนี้สบายๆนะครับ
ค่ะ
นี้
นี่
สะดวกสบายนะครับ
ครับ นี่ตัวเริ่มต้นนะคะลูกค้าอย่างที่ว่ากันเนาะมันก็เลยได้มาประมาณนี้
นะ ใช่นะครับแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าทำงาน คอนกรีตเนาะก็อาจจะต้องแบบว่าทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะครับในเรื่องของสวิตช์เนาะเพราะว่าบางทีฝุ่นเยอะๆอาจจะติดขัดได้เนาะ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ X-Lock สำหรับเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ รอบมีรอบเดียวนะครับลูกค้าไม่สามารถปรับรอบได้นะครับ
ปรับรอบได้
11,000 รอบต่อนาทีนะครับ
ค่ะเปิดปุ๊บก็คือเท่านี้เลย
ใช่นะครับเพราะบางที
<laughs> นะคะ ไม่ปรับไม่ได้นะคะแล้วก็แบบ balance อะไรไม่ได้เนาะ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นตัว เปิด ล็อก
ใช่
นะคะลูกค้า
นะครับนี่คือข้อดี ของการใช้ X-Lock นะครับประหยัดเวลาในการเปลี่ยนใบนะครับทำให้งานเราเร็วขึ้นนะครับดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนาะ
ครับ นี่เลย5แบงค์เทามีทอนนะคะ เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นขนาด5นิ้ว
ใช่นะครับ โปรนะครับสำหรับตอนนี้ BOSCH เองก็มีโปรอยู่นะครับลูกค้าลด
ลด
5% นะครับแล้วก็
5%
มีของแถม
ใช่ค่ะจาก BOSCH Power Space นั่นเองนะคะลูกค้านอกจากลูกค้าจะได้ลด
ใช่ นะครับ
5% แล้วนะคะถ้าลูกค้า ซื้อครบตาม โปรโมชั่นของเขานะคะก็ได้รับของแถมเพิ่มไปเลยเนาะนะคะก็มีทั้งปลอกแขนนะคะหมวกหรือไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะแล้วก็ชุดดอกไข่ควง
ครับ
แล้วก็
ชุดเครื่องเจีย
ชุดใช่ค่ะอันนี้เลยเนาะอันนี้ก็ได้ ถ้าเป็นโปรที่ลดนะคะลูกค้าก็จะได้ทางออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเนาะแต่ว่าถ้าเป็นโปรของแถมของบอส อยู่แถวในเดือนนี้นะคะลูกค้า
ใช่นะครับแล้วก็มีโปรเฟสทูนนะครับ
ครับผม
5% เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็
เลื่อยรางนะคะ
เล่ลา งนะครับลดถึง 2,000 บาทนะครับ TS55 เนาะ
โอ้ ใช่ค่ะ
อันนี้มาคู่พร้อมกับรางเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคานิเปกนะครับลด 3% นะครับลูกค้าเนาะเป็นครีมระดับโลกนะครับ
<laughs>
ว่าไงฮะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
มีคอมเมนต์ไหมฮะ โอเค
แป๊บหนึ่งนะคะสักครู่หนึ่ง
ครับ
อ่ะ โอเค
นะฮะ
ได้ค่ะไปกันต่อค่ะ
สะดุดแล้วครับ
ไปสะดุดนิดนึง
อ๋อ
<laughs> อ่ะไปกันต่อค่ะ
นะครับโปรก็มีตามที่แจ้งไปนะครับสำหรับเดือนนี้เนาะ
ครับ อ่ะเดือนนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ โปรนะคะ
Combo
คอมโบนะคะ
ชุด combo ของ Milwaukee นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟฉายนะครับที่คาดหัวเนาะแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับหรือเป็นชุดดูดเป่านะครับเครื่องดูดฝุ่นที่
ครับผม ค่ะ
12 M12 แต่ให้คุณภาพเท่ากับ M18 หรือว่าเท่ากับ 18 โวลต์นะครับแล้วก็ยังมีเครื่องเป่าให้อีกเนาะเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยสามารถดูดได้ทั้งเปียกทั้งแห้งนะครับ
ใช่ เปียกแห้ง ใช่ค่ะใครอยากเห็นเราแกะกล่อง <coughs> คอมโบเมื่อกี้ที่แจ้งไปนะคะดูคลิปได้เมื่อวันเสาร์เลยมา
ครับ ใช่นะครับ
แบบว่าน่าซื้อมากแล้วราคาดีมากๆด้วยนะคะลูกค้า
ครับผมนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหน้าร้านทั้งสองสาขาเลยนะครับถ้าเป็นนนทบุรีนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะครับ
ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์ปิด 5 โมงเย็นนะครับวันเสาร์ปิด
ปิด 5 โมงเย็นอ่ะ
6 โมงเย็นนะครับ
6 โมงเย็น แล้วก็วันนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะก็เหลือเวลา1 ชั่วโมงเนาะ <laughs> มาเดินเล่นได้นะคะ
ครับ
นี่เลยเนาะนี่ ขออนุญาตนะคะ เครื่องเปล่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับเป็นตัว X-Lock ด้านหน้าใช่ไหมคะลูกค้า
ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่5แบงค์เทานะครับมีทอนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น4แบงค์เทาต้นๆนะครับ
มีทอนนะคะ ใช่ค่ะ4แบงค์เทาต้นๆบะ
เอางี้ดีกว่าเอาใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับ4แบงค์เทาแล้วก็อีก2แบงค์แดงนะครับ
อ่ะ <laughs> ครับ
มีทอนอีกนะครับตัวเป่ล่านะครับอันนี้ราคาตัวเปล่า
ใช ตัวนี้นะคะ
4190 ราคาค่าตัว
บอกเป็นตัวเลขนะคะลูกค้า
นะครับ4190
4190เนาะ
ใช่นะครับอันนี้ยังไม่ได้คิดคำนวณในเรื่องของ 5% นะครับลูกค้า
ครับผมนะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อตอนนี้นะคะในเดือนนี้ก็กระซิบนะคะว่ายังได้ลด 5% นะ
ใช่นะครับลด 5% ไปเลยนะครับ
ใช่
และถ้าเข้ามาซื้อหน้าร้านก็
ได้ของแถมไปด้วยลูกค้า
ได้ของแถมไปอีกนะครับ นี่เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเจียร์ X-Lock นะครับสำหรับเริ่มต้น ตัวนี้
นี่เลยนะคะ มีคอมเมนต์ไหนนะคะที่หนูยังไม่เห็นไหมเอ่ยเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเห็นเมนต์เมื่อกี้ของลูกค้าทางบ้านฟ้าเนาะเผื่อหนูจะได้ย้อนตอบให้นะคะลูกค้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาใหม่ตอนนี้ได้เลย
นี่นะครับดู body ไปพลางๆนะครับ
ตอนนี้ นี่นะคะเป็น brushless ด้วยนะตรงนี้น้องเขาบอกเอาไว้อยู่
ใช่นะครับ brushless มอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นโลหะนะครับโลหะหมด่เลยนะครับตัวนี้เป็น
นำ ใช่ค่ะ ใช
พลาสติกนะครับตรงมือจับ ตรงนี้ก็ body เป็นพลาสติกนะครับในส่วนที่เป็นสี เรียกว่าสีอะไรดีน้ำเงิน turquoise เหรอฮะ ไม่แน่ใจนะครับสีของ BOSCH นะครับ เป็นพลาสติกนะครับแต่เขาก็มียางตรงส่วนนี้นะครับที่
<laughs>
ไว้สำหรับกันลื่น นี่นะครับมีทำลายมานะครับ จับติดมือดีมากนะครับเหนียวหนึบเนาะ
ครับ นะ
ตรงนี้ก็มีกรอง นี่มีกรองตรงนี้นะครับ ป้องกันฝุ่นละอองนะครับ เนาะ
นี่เลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ แต่ถ้าใครนะครับหลังจากไลฟ์นี้เนาะถ้าใครมาไม่ทันนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์นะครับไปที่ ID Line นะครับ @itoolmart ได้นะครับไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผม เนาะก็วันนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ